สวัสดีค่ะพบกับ Jarukan channel กันอีกแล้วค่ะวันนี้ Jarukan channel จะชวนทำ ส้มตำกุ้งสดปลาทอดค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ล้างปลานิลค่ะด้วยเกลือค่ะเสร็จแล้วนำมาสะเด็ดน้ำโรยแป้งทอดกรอบเล็กน้อยค่ะ เขย่าเขย่าออกนะคะนี้แป้งเยอะไปเสร็จแล้วก็นำมาทอดในกระทะที่ตั้งน้ำมันไว้จนร้อนค่ะ ทอดไปได้สักพักนะคะพอปลาเขาออกเหลืองๆนะคะเราก็กลับค่ะ เมื่อสุกดีแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บกับน้ำนะคะใส่น้ำแค่เล็กน้อยค่ะเคี่ยวให้เขาเป็นน้ำเชื่อมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำตาลเคี่ยวนะคะไปใส่ส้มตำกุ้งสดกันค่ะ เคี่ยวจนงวดนะคะจนเขามีความเหนียวประมาณนึงนะคะก็ยกลงค่ะ ส้มตำนะคะพอดีถ่ายไม่ติดนะคะก็ใส่กระเทียมค่ะพริกจินดานะคะใส่ลงไปเลยแล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะตามแค่พอแหลกนะคะตามด้วยมะเขือเทศแล้วก็น้ำตาลเคี่ยวประมาณ1ทัพพีค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะบีบไปประมาณ1ลูกค่ะใส่เปลือกลงไปด้วยได้เลยนะคะ เมื่อตำทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้านะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะเราก็ตามด้วยกุ้งสดนะคะที่แช่โซดาประมาณ15นาทีค่ะ รสชาติดีแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ว้าวก็เสร็จกันแล้วนะคะสำหรับ ส้มตำกุ้งสดปลาทอดของเราค่ะตัว วิธีการกินนะคะก็ใช้ผักค่ะห่อเนื้อปลาแล้วก็ ราดด้วยส้มตำกุ้งสดของเราค่ะห่อเป็นคำๆทานกันเลยค่ะ จะทานแล้วนะคะ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันกิ้งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไปเราจะทำคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ Jarukun channel ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ